มาสาวเด้อเจ้เดือนว่ามันเจ้เดือน <laughs> ม่วนอยู่หน้าเวทีว่ามันทันได้ฟื้นบ่ เป็นไดบ่วานม่วนคักบ่
ม่วนคักไปเต้นหน้าเวทีพุ่นเมื่อวาน
มื้อนี้มื้อนี้เลยหยุดบ่ไปเฮ็ดงานบ่ค่ะ
เออมื้อนี้วันหยุด
วันหยุด
วันหยุด
มื้อนั้นหนูผ่านมาเห็นปู่เพิ่นตั้งอันนี้นะ
อืม
เพิ่นไหว้ครูเพิ่นบ่ลูกศิษย์ลูกหามาหลายบ่
แม่น ป๊าดหลายหลายโรงทานก็บ่อึด
บ่เห็นเพิ่นว่าไหว้แต่ละปีนี่เพิ่นมีแนวทางให้เข้าบ่ทุกเที่ยทุกเที่ยที่ผ่านมา
อืม ทุกเที่ยก็เข้าอยู่เดะ
บ่ค่ะ
อืม
ส่วนมากเข้าสองตัวบนหรือสองตัวล่างหรือ
ส่วนมากสิเข้าสามตัว สองตัวก็เข้า
สาม
เลขปีที่แล้วเลาเข้า
เข้าสามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ดตัวตรง สามตัวโต๊ดผู้ใดซื้อเป็นก็เทิงตรงได้สามหมุนกลับเออ
อืม คือหมุนหมุนก็ อืม
หมุนกลับไหว้ไหว้ครูทุกปี
ไหว้ไหว้ครูปู่ฤาษีนี่นะอืม
อืมแม่นปู่ฤาษีปู่หลายหลายองค์ไหม
อื
ไหว้ครูบาอาจารย์ไหม
ม
อืม
เอาเจ้าเจ้าก็ได้เป็นลูกศิษย์ปู่ฤาษีติ
ปู่ฤาษีชีวก ปู่ฤาษีร้อยแปด
อืม อื
แม่นหมดเลย ปู่ฤาษีเขาจะเป็นฤาษีแม่นหมดแล้ววันนี้เขาเป็นปู่ฤาษีชีวกผู้รักษา
ม เวลาเพิ่นทำพิธีนี่ผู้ใดมีองค์มีนี่เต้นมาลงโคงเคงแม่นบ่
แม่นมีองค์เต้นมาลงของเขงไปเลย
ตาม ตามข้อยเคยเห็น
แม่นออกไล่ออกหยังเลยเฮาเฮาไปล่ำสันเฮากับเฮาไปฮอดเฮาได้ยินเสียงเพลงเฮาไปเลยเด้
อืม
มือเฮาไปเลย
อืม
ไปมันเองมันไปเองเลย
เป็นเองเลย
เป็นเองเลยเฮาเฮาบังคับตัวบ่ได้เฮาก็อยากฟ้อนอยากล่ำแม่นเฮาก็อยากฟ้อนอยากล่ำปีกายก็บ่ได้ไปแบบตั้งใจ
แสดงว่า โอ้นกแสดงว่าเจ้าก็มีองค์เนาะอืม บ่
แต่ว่าบ่เชื่อก็เป็นตาเชื่ออยู่เดะเพราะ
ซำพอเจ้าม่วนเนาะงานใดเจ้าก็เต้นว่าซั้นอืมมักม่วน
แม่นเฮามักม่วนบัดนี้พ่อเฮาบ่สำบายเฮาไปแบบบ่ได้ตั้งใจเฮาลำเลยเฮาไปได้ยินเสียงเพลง อาจารย์ข้อยสิลำแล้วก็ลำเลย
ม่วนโลดเนาะจั่งบ่เฒ่าเนาะ
แม่นม่วนเฮามักม่วนตั่ว
<laughs>
เฮาบ่ได้อันนั้น
ปีหกแปดแล้วพี่น้องเอ้ยเฒ่าไปอีกปีได้
อืม
<laughs> คนเฮาบ่ต้องเฒ่า
แม่น เออ
เบิ่งแต่ยายนี่น่ะยายน้อยร้อยล้านนี่น่ะโอ้ยสุดยอดแต่ละมื้อนี่ <laughs> เบิ่งแล้วเพิ่นเต้นออกเฟซ
เออ <laughs> เบิ่งอยู่บ่ แม่นบ่เพิ่นไปงานโรงเรียน
อืม
สุดยอดบ่เลา
ผู้ใดล่ะใส่ชุดอัน
เลานั่นแหล้ว
อันหาชุดนักเรียนมาให้เลา
ก็สุดหลานเลานี่แหล้ว
ใส่ชุดนักเรียนเต้นไหมโอ้ยสุดยอดเดี๋ยว
อืมอืมสุดยอด
เดี๋ยวถามเจ้เดือนสัมภาษณ์เจ้เดือนก่อนจั่งสิไปถามเลขมัน
อืม
อันเลขไหว้ครูได้บ่
เลขไหว้ปู่ได้ อั่น ได้มาอยู่เดะ
ปู่ให้ตัวใดมา
อัน แปดเก้าห้า
แปด
เลขสามตัว
เก้าห้าอืม
อืม แล้วก็เลขธูปเพิ่นน่ะ มีสองเก้า เลขสามตัวก็นั่ง แปดหกสาม
เอ้า
แล้วก็สองเก้า คือเลขตัวเก่าบุก็บ่รู้
แปด หกสามป๊าดถ้ามันงวดบางหันนี่มันเต็ม
เออ เลขธูปเล่าเด้นี่หกสาม
อื
เออแล้วบัดนี้เลขสองตัวสองเก้า
ม
เขาเจ้าจุดธูปมานะ
สองเก้า
อืม
อืม แล้วเลขแปดเก้าห้านี่เป็นเลขหยัง
แปดเก้าห้าเลขกันของเฮาเฮาไปไหว้ปู่
อื
นั่นแหละเฮาจับได้เบอร์
ม ของ
นัมเบอร์
เป็นจับปิงปองหรือจั่งใด
เป็นแบบว่าเฮาไปบูชาเทียน เพิ่นเลยให้เบอร์เฮามาบัดนี้เฮาเลยมาขูดเลขในหันมันเลยเป็นแปดเก้าห้า
อ่า อื
กับสองตัว
ม
สองเจ็ดของเฮาเด้
ของเจ้เดือนเป็นแปดเก้าห้ากับสองเจ็ด
เออ กับสองเจ็ดอืมนั่นล่ะของเฮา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 จับได้นำเบอร์เฮาไปไปถวายเทียนนำเพิ่น
แต่ว่า
บัดนี้อันนั้นอันนั้นของธูป
ของอันนี้ของครู
เออของปู่เพิ่นจุด
เลขธูปนี่มันสิมีทั้งสามตัวสองตัวบ่
แม่น
เอ้า
อืมเพิ่นจุด
ธูปธูปสองตัวนี่ไปบูชามาจั่งใดคือได้เลขสองตัว
อันแบบว่าเพิ่นจุดแล้วเพิ่นเลยว่ามันสองสองโตน่ะสามโตน่ะได้แปดหกสามแล้วก็ข้างล่างสองเก้าเพิ่นวางสิแม่เพิ่นประกาศใส่ไม้แหม
อื มโอ้เว้าใส่ไมค์เลย
เออเว้าใส่ไม้เลยเด้
อืม
เฮาก็รำบวงสรวงเพิ่นอยู่หั่นล่ะคนหลายหลายปีนี้ของบ่ายก็หลาย
ปู่เขาเอิ้นไหว้ไหว้ครูปู่ปู่ฤาษีเนาะ
แม่นปู่ฤาษีครูบาอาจารย์ผู้ใดมีครูบาอาจารย์ก็ไปไหว้แบบว่าไปสะเดาะเคราะห์แหมสะเดาะเคราะห์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แม่เสริมดวงเสริมบารมี
อืม อืมๆๆ
อืมเฮาไปไหว้ทุกปี
บ่แม่นหม้องจอดรถแทบสิบ่มีพู้นติแม่เบิ่งซั้น
แม่นยาวเลยบ่อนจอดรถเฮาเพียบมาจากกรุงเทพมาจากสมุทรสาคร
โอ้ลูกลูกศิษย์เพิ่นหลายเนาะ
ลูกศิษย์เพิ่นหลายหลาย
ปู่เน้นข้างบนรึข้างล่างเจ้
อันใด
เลขปู่เนี่ย
เลเลขปู่นั่นบ่นั่นล่ะข้างบนนั่นสิว่าสามตัวแล้วข้างล่างก็สองตัวเพิ่นวาจั่งซี้ซื้อเพิ่นประกาศเออแม่น
จ้ะ ข้างบนออกแล้วเนาะแปดหกสาม
แม่น
อืม
เอาเลขมันซุมื้อนี้มันบ่แน่
ก็สิบ่กันเก้าสามบ่
แม่น
เพราะว่ามันออกแล้วแหมหกสามนะ
เออลี่ซื้อกลับแหน่เด้อหกสามเก้าสามเพราะว่าเลขมันมักอันเฮาบอกตัวหนึ่งมันออกตัวหนึ่งเห็นบ่หกสี่หกออกหกสาม่
ฮะ อืม แม น
มันมักเป็นจั่งซั้น
เอ้าพี่น้องเลขเจ้เดือนของเจ้เดือนนี่จะเป็นแปดเก้าห้าเอาเบอร์โทรเจ้าดินี่
เออเนาะ
<laughs> เลขเบอร์โทรเจ้าแปดเก้าห้ากับสองเจ็ดเลขไหว้ครูปู่ฤาษีนี่สามตัวเป็นแปดหกสาม
เออ เออ อืม
สองตัวเป็นสองเก้านะคะนนทิยากันหกสามเป็นเก้าสามนะคะนะคะเพิ่นเข้าทุกปีงวดนี้สิเข้าบนหรือเข้าล่างก็บ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะนายทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
แม่น อืม
ออกแล้วก็ออกได้อีกเคยเห็นแล้วอันหนึ่งศูนย์หกปีนั่น
แม่นออกแล้วก็ออกได้อีก เออ
งวดถัดมามาออกหนึ่งศูนย์หกอีกเนาะ
แม่นออกแล้วก็ออกได้อีกคือเก่า
อ่าแล้วล็อกได้เกือบหกโตพุ่นน่ะ
ใช่
แม่นเอาเอา
ออกดู๋คือหยังนี่
ใส่สุขภาพเอามา <laughs>
เอามื้อนี้ก็มีแนวมาแนะนำเด้อจ้ะ
เพิ่นบ่ได้ไปทำงาน
อืมบ่ได้ไปทำงานอันนี้เป็น ไฟโตเอสละลายน้ำกินเฮ็ดให้ขับถ่ายง่ายนี่กินคู่กันกับตัวนี้เม็ดผัก
ผู้ใด
เฮ็ดให้ผู้ใดที่ว่าขับถ่ายง่ายขับถ่ายพบไอ้เป็นขี้ก้อนแมวเป็นว่าถ่ายบ่ออกกินตัวนี้คู่กัน
คนไทยไทยบ่ปกติมักจะเป็นอ่ามะเร็งลำไส้เนาะ
แม่นเฮานี่เป็น
นะคะ เอ่อแต่
เฮาเป็นริดสีดวงดักแต่ว่าเฮากินตัวนี้ถ่ายง่ายง่ายมันเบาไหม
อืม เบา
พอเฮาถ่ายแล้วมันเฮ็ดให้ระบบลำไส้เฮาดีแล้วเฮาสิบ่เมื่อยบ่ล้า
อื มอืมอืม
เนี่ยตัวนี้นี่อันกินตัวนี้คู่กันเด้ออันเพื่อไอ้เนี่ยเม็ดเนี่ยเม็ดผักเนี่ยงาดำเนี่ยงาดำนี่สิเป็นลดการอักเสบของร่างกาย
อืม
เนี่ยกินไอ้เจ้เดือนกินตัวนี้คู่กันในสามตัวนี่มันสิกินมันสิเบามันสิโล่งเลยจ้ะนี่แหละสิลองเบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้ก็เอาเนี่ยถ้าเอาเอาบุญมาฝากหาผู้ใดกินแต่ว่าอยู่มีคนกินถือหลายอยู่เด้เขาเจ้าโทรมาสั่งอีก
โทรมาสั่งเองแม่นบ่
แม่น
นะคะ
และตัวนี้ก็สิเป็นนันยาไอเป็นกาแฟสายตาบำรุงสายตา
กาแฟ ตามัว
เคยเป็นตาแห้งตาแห้งเป็นแบบเป็นคือขี้ตาดูดูไอออกว่าไอ
ค่ะ ตามัวตาฟาง
มันตามัว แล้วขับรถมันสิมันสิแห้งมันสิแสบตัวกินตัวนี้มันรู้สึกว่าตาแจ้งตาใสไหม
อืม อื
นี่แหละกินตัวนี้แหละอันนี้กับบ่แพงดอกสามร้อยหนึ่งกล่องละสามร้อย
ม นะคะกาแฟเกี่ยวกับสายตาสำหรับผู้ใดสนใจสุขภาพนะคะเอาเบอร์โทรเจ้เดือนนะคะติดต่อเจ้เดือนโดยตรงอย่ามาติดต่อเจนนทิยานนทิยามีแต่ตัวเลขให้นะคะไม่มีไม่มีสุขภาพเรื่องยาไม่มีนะคะศูนย์
จ้ะ
เก้า แปด เก้า แปด ห้า เก้า สี่ เก้า ห้านะคะมาบ่อยๆจนจำเบอร์โทรคนใดพี่น้องเอาแคปไว้นะคะสำหรับตัวเลขของเจ้เดือนก็เป็นแปดเก้าห้านะคะกับสองเกตนะคะแนวทางของปูวันไหวคู่ปูฤาษีเนี่ยจะเป็นแปดหกสามกับสองเก้าตัวกันคือเก้าสามนะคะเบอร์โทรเจเดือนศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ห้า เก้า สี่ เก้า ห้านะคะนะคะเลขไหวคู่ปูจะเป็นแปดหกสามกับสองเก้ากับหกสามเออเก้าสามตัวกันนะคะอ่าเลขเจเดือนนี้เป็นแปดเก้าห้ากับสองเจ็ดนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ห้า เก้า สี่ เก้า ห้านะคะติดต่อเจ๊เดือนโดยตรงนะคะ
อืมแม่น
ส่วนมากเพิ่นสั่งแล้วก็ส่งมันบ่เจ๊
แม่นจ้ะ
ก็ส่งทางเคอรี่เนาะ
แม่น จ้ะสั่งมาเจเดือนก็ส่งทางไอ้เคอรี่ให้
นะ
อืมก็บอกบุญเพิ่นเพิ่นก็โทรมาสั่งอยู่เพราะว่ามีคนเป็นแบบนี้หลาย
อื ม แต่ลงช่องไปนี่คนสั่งอยู่แม่นบ่
แม่นคนสั่งเขาโทรมาสั่งลงช่องไปเขาเจ้าก็โทรมาสั่ง
อืม
สั่งเกือบแทบตลอดทุกครั้งแล้วก็คนเก่าเขาเจ้ากินดีเขาเจ้าก็บอก
อืม คนคนเก่าก็สั่งซ้ำอืม
แม่นสั่งซ้ำเขาเจ้าก็โทรมาขอบคุณว่าเออกินดีมันแล้วแต่คนถูกเนาะ
แล้วแต่คนถือบ่ได้ถูกทุกคนแม่นบ่
แม่น แล้วแต่แล้วแต่คนถือดีบ่ได้ถูกทุกคน
อืม มันคนบางคนก็มีธาตุอ่อนธาตุธาตุหนัก
ธาตุเออธาตุธาตุหนักธาตุเบาบ่คนบ่คือกัน
ธาตุหนักบางคนก็ต้องกินหลายๆชุด
แต่ตัวเจ๊เดือนกินนี่มันสิรู้สึกว่ากินเข้าไปแล้ว มันมันเบามันโล่งมันเฮ็ดให้กระปรี้กระเปร่าตื่นขึ้นมามันสดชื่นไหม
อื
เนี่ยนำบ่นี่ถ้าขับถ่ายดีอีหยังก็สร้างเด้อสิบอกให้ระบบเลือดดีอีหยังก็ดี
ม
หนึ่งเฮากินเข้าไปเฮาต้องถ่ายออก
อืม
บางคนบ่ถ่ายเป็นเดือนเป็นปี
เว้ยกิน
เป็นอาทิตย์โหยมันเมื่อยเด้
มันเมื่อยกิน
บัดนี้มันหมักหมมแต่ละมื้อแต่ละเดือนเข้าไปมันสิเป็นสารตกค้างกลายเป็นมะเร็งลำไส้
มะเร็งลำไส้นี่แหล้ว
หลายเออ
กินแล้วบ่ถ่ายมันสิไปอยู่แก่ใด
แต่ว่าตัวนี้กินตัวนี้เข้าไปนี่มันสิขับขับไหม
อืม
ถ่ายออกมามันสิขับ มันเลยรู้สึกเบาโล่งไหม
เพิ่นบ่ได้ขาย
อืม
ธรรมดาพี่น้องเพิ่นก็ทดลองด้วยตัวเองเนาะ
เออแม่นเฮากินแล้วเฮารู้ว่า
กินแล้ว
เออ
กินแล้วบอกต่อ
มันดีหน้าตาเฮาก็แจ่มใสออก มันฝ้าเฟ้อเลือดฝาดมันก็สิมีเลือดฝาดมันก็สิมี
ข้างในดีข้างนอกก็ดีเนาะ
อืมทางในดีเออ แม่น
อาขอบคุณเจ๊เดือนหลายๆเด้อค่ะบ่ได้นำแนวทางมาฝากอย่างเดียวนะคะนำหาสุขภาพดีๆมาให้แนวทางดีๆเกี่ยวกับ เรื่องรักษาสุขภาพขอให้ เอฟ ซี โชคดีในแนวทางของเจ๊เดือนนะคะ